จริงหรือสหายที่กัญชาจะป้องกันรักษาอาการการเป็นเบาหวานได้ ประเด็นที่เป็นเรื่องถกเถียงกัน และงานวิจัยของกลุ่มการแพทย์จากมหาวิทยาลัย Hebrew University of Jerusalem ที่ประเทศอิสราเอล ที่ได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับสารในใบกัญชาเพื่อการแพทย์ในปี สองพันสิบห้า พวกเขาได้ค้นพบว่าสารแคนนาบิไดออลหรือที่รู้จักกันในภาษาชาวบ้านว่า ซี บี ดี ที่มีในน้ำมันกัญชาว่ามันสามารถป้องกันการอักเสบและเป็นภูมิคุ้มกันเรื่องการสร้างเม็ดเลือดกับคุมระดับน้ำตาลในเส้นเลือดได้หากใช้ในปริมาณที่ทางการแพทย์ได้กำหนด และนั่นก็หมายความว่ามันป้องกันการก่อมะเร็งได้ตามที่พวกเขาค้นคว้าอย่างชัดเจน และพวกเขาได้บอกอีกว่าถ้าเอาไปใช้ในด้านการแพทย์กับผู้ที่เป็นเบาหวานกรณีเดียวกับโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นการสูบหรือใช้น้ำมันและการทำเป็นชาเพื่อดื่มมันได้ทั้งหมด แต่ในกรณีของผู้ป่วยเบาหวานนั้น อาการของพวกเขามักจะขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ดี แอล เมื่อเทียบกับผู้คนปกติที่มีค่าคงที่แค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี แอล ในอิสราเอลและผู้คนจากประเทศอื่นที่เรารับเข้าโครงการจากการอาสาพบว่าใน สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คนแบ่งเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนใช้วิธีการสูบเพื่อรักษา ปรากฏว่าภายในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด อาการเบาหวานของพวกเขาอยู่ในระดับค่าคงที่เท่ากับคนปกติ การทดลองของพวกเขาถือว่าได้ผลการสรุปที่ใกล้เคียงกันทั้งสองทางแต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ยังตั้งข้อถกเถียงกันว่าระหว่างการใช้ ซี บี ดี กับ Smoke Weed for Health ทางไหนเข้าท่าหากใช้ในด้านการรักษาเบาหวานอย่างจริงจัง ถ้าบ้องตันไม่สุดไม่ลื่นไม่หายขมคอพาเสียทรงอย่าลืมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้องให้ใสสะอาดดังเดิมอย่าง Bluemagic ชุบชีวิตบ้องใหม่